เขาไปแบบว่า ไปแล้วไปแล้ว
คลื่นแรงพัด
ตัวเมื่อกี้คนไป
อืมจะจะพาแม่มาเที่ยว
เดี๋ยวนี้ข้าไปข้าไปไหนเนี่ยเออข้าเดี๋ยวจะได้ขึ้นมาใช่ไหมิ
ช วๆร้านชิวๆจะ
ได้ไหมโอ้ได้นะ
เดี๋ยว
พาแม่มาร้านชิวๆ
เอาเอา
เอ๊ะเดี๋ยวไปไหนขึ้น
มีตัวรถก้ม
ชิวๆขายไหมอันนี้ กดเลยแม่เดี๋ยวไปร้านอื่น
เดี๋ยวลงไล่
พอพอพอตรงนี้ตรงนี้นะจ๊ะตรงนี้
เดี๋ยวก็ลงไล่ วันนี้มาเล่ขืนยักษ์กันครับ ขืนยักษ์ เล่ที่มันเร่งกันไหมมาเล่ที่
วิววิววิว
โอ้ย
ไปวิว ระวังวิวพี่อย่าลงไป
โอ้ยเลยเปิดขืนเนาะเปิดขืนโอ้โห มาลงเลยโอ้ย น้ำมิครับ ลูกเรียนตรงแนว นั่นอยากเห็นนะเต็ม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 หนา ยับเลย ไรเหรอ ต้องขืน ตรงนี้บริเวณวัดร้อ หรือ เห็นนี่ไม่จุดเต่าเต่าได้นะ ตรงนู้นจุดกลับ มันจะขึ้นตรงนี้ รวมบรรยากาศคืนแรงครับ นี่ก็มาอีกแห้งกันแล้ว
น้องเปิดได้แต่น้องน้องเปิดได้แต่แม่
แรงสะใจไหมครับ อ๋อ ไปยินไหมจ๊ะ
เรามาเล่นเล็กนะอย่ามีลูกนี่เราลงอยู่กับพื้นมาเราเห็นกับพื้นมาเราเล่นไปนี้ เดี๋ยวนี้เราไปเราลงไปที่มันมาด้วยกู พอเราลงไปที่ของมันมาที่เราวิ่งพอเราลงเนี้ยนะเราลงลง มันมา อย่างที่เด็กไปนั้นเรียกปิ้น มันมาโอ้ยเรานะ โอ้ยนะไอ้นะ มันมามันมาเราคุยกับเด็ก
แเฮ้ย